แฟนตาซีแชมพูหรือเรียกง่ายๆ ก็คือยาสระผมนั่นเอง ผมซื้อมาเลยนะครับสองแกลลอนแกลลอนละ หนึ่งพัน กรัม จัดไปเลยนะครับ รอบนี้ สองพัน กรัมนะครับสระให้หัวหอมกันไปเลย เป็นแชมพูสูตรเย็นนะครับ ในร้านเขามีหลายกลิ่นนะ ที่ผมกำลังจะเทให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็น coconut oil หรือเรียกง่ายๆว่ากลิ่นมะพร้าว กระปุกนี้คือกระปุกที่เปิดใช้ไปแล้วนะผมมาเทให้ดูนะครับ
ครับ
เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นเนื้อของแชมพูนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นว่าเนื้อแชมพูนี้ข้นเหลวประมาณไหน
เพื่อ
แต่คงไม่ได้สระจริงให้ดูนะครับตั้งแต่เปิดฝาแล้วเทลงมานะครับกลิ่นหอมตามมาเลยนะครับ
ครับ ผมใส่น้ำนะครับ แล้วก็เอาเนื้อแชมพูนะครับ มาขยี้มาถูให้ดูนะครับ เนื้อฟองก็จะประมาณนี้นะ แต่กลิ่นนี่คือหอมจริงนะครับ
นี่นะครับซื้อมาทีก็ซื้อมาเป็นลิตรนะครับ เป็นแกลลอนแบบนี้ไปเลยนะครับ ใช้ทีคือจุกไปเลยนะฮะท่านใดจะซื้อทุกกลิ่นเลยก็ได้นะครับ ราคาเขาเบามากเลยนะครับ นี่นะครับผมเอาน้ำเปล่านะมาล้างนะครับ ล้างออกง่ายด้วยนะเหนียวเหนอะมือด้วยนะครับ
ไม่
ท่านใดสนใจนะครับ พิกัดผมก็เอามาให้แล้วนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ ราคาแต่ละคนได้ไม่เท่ากันนะครับ ลองกดเข้าไปดูได้เลยครับ